เห็นไหมครับจะอารมณ์สนุกก็ได้แม้กระทั่งเพลงเขมรสยโยกนะครับพอร้องเอื้อนนี่ก็ไปอีกแบบหนึ่งพอบรรจุเนื้อเต็มเข้าไปก็จะมีความไพเราะแล้วก็น่าฟังอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแบบที่ผมว่าแหละครับก็เอาเนื้อเต็มกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆมีเอื้อนเข้าไปอะไรเข้าไปเพื่อให้ท่านได้ปรับตัวกันนะครับและก็จะเห็นว่าเพลงไทยนี่มีอะไรดีๆมากมายทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็ ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ คนเก่าๆแก่ๆนี่ก็คงจะเมื่อยแล้วนะครับเพราะว่าอายุรวมกันก็หลายร้อยปีทีเดียวครับ ก็จะให้พักสักนิดหนึ่ง ทีนี้เราก็มาหันมาทาง ด้านซ้ายเด็กๆเลยครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ยจะล่มไม่ล่มเนี่ยวันนี้ จะล่มไหมครับ ไม่ล่มแน่นอนนะครับเพราะว่าซ้อมกันมาเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ นอกจากจะซ้อมแล้วพวกนี้ ยังรับประทานจุด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับรับประทานจุแล้วมีผลงานให้ท่านได้รับชมกัน จะให้บรรเลงในเพลงโยสลัมเถา เพลงโยสลัมเถาเนี่ยนะครับ ของเดิมนี่เป็นอัตรา2ชั้น ซึ่งใช้ประกอบในการแสดงละครมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับเป็น หน้าทัพฝรั่งนะครับ ท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ก็ได้ยืดขึ้นมาเป็นอัตรา3ชั้นแล้วก็ตัดลงมาเป็นชั้นเดียวนะครับก็รวมกันเป็นเถาแล้วก็แต่งทางร้องไว้ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ เราจะบรรเลงให้ท่านได้รับฟังกันนะครับ คุณที่ควบคุมวงนะครับทำให้เราได้ฟังกันวันนี้ก็คืออาจารย์สราวุธหอมเย็นและอาจารย์ประกิตสะเพียรชัยครับเชิญติดตามรับฟังจากน้องๆได้เลยครับ ครับเป็นไงครับไพเราะไหมครับเพลงโยสลามเถานะครับอันนี้ก็จะมีทำนองที่ช้าๆนะครับองอาจนะครับก็เหมาะครับที่จะปลุกใจนะครับทำให้มีการฮึกเหิมเกิดขึ้นนี่ครับเป็นผลงานของ เด็กๆนะครับลูกศิษย์ของท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ นาคสวัสดิ์รุ่นเหลนนะครับจากพัฒนศิลป์การดนตรีและละครครับ ทีนี้ ฟังสองวงแล้วนะครับให้พักกันทั้งสองวงแต่ว่าวงนี้ยังอยู่ก่อนครับเอามาคนสวยๆมาคอยอยู่แล้วครับ เรามาชมการ แสดงนาฏศิลป์ใน พระลอลงสงฆ์นะครับก็เป็นศิษย์ของพัฒนศิลป์การดนตรีและละคร ผู้ที่ฝึกซ้อมนะครับ อย่างเดิมครับน้องๆผมทางนั้นครับ คุณจุฑารัตน์บุญประคองวงเล็บนาคสวัสดิ์เดี๋ยวจะไม่รู้นะครับเจ้าอ้อยแล้วก็น้องคนสุดท้องคุณวิมลมาศ สามเสนหรือคุณวิมลมาศนาคสวัสดิ์นะครับแต่ก็จะมีครูกนกวรรณนะครับ ฉัตรธนสิริเวชมาช่วยกันฝึกซ้อมครับ วงดนตรีนะครับก็จะเป็นวงไม้นวมของ ศิษย์เก่าม.เกษตรนะครับร่วมกับ ศิษย์ปัจจุบันร่วมกันบรรเลงครับ เชิญรับชมการแสดงได้เลยครับ ผู้ที่แสดงนะครับเดี๋ยวจะบอกไม่บอกชื่อและจะรำไม่ออก นะครับก็จะมีนางสาวชนานันท์สิริดาวทอง อาจารย์ณนุมนหงเจริญและอาจารย์อารีรัตน์มากกุศลครับเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
การะเกดเหมือนเกต แก้วเกษามาลุลีเหมือนบุพา แม่เกี่ยวกล่าว คู่อ่อน
เท้าคือ ข้าวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสมเอ่ย
นางแย้มเหมือนเกม แม่แย้มยาว
ใบ โบกเหมือนเจ้า เอ่ยจะกวักก่อน
อ่อนข้าวคือ ข้าวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสมเอ่ย
นก เมฆไม้ เรียงราง
ร้องเรื่อยรับควัน เอ่ยเหมือนเสียงสมอน
อ่อนข้าวคือ ข้าวงามเอ่ ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสม
กินโน รี สาริกา ใคร ว่าวอน
ฝากอักษรถวายน้อง เอ่ยสองพระทัว
อ่อนเท้าเครือ คราวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสม
ถึงสา บัว ยั่วย้อยพระหล่อรักใครเก็บ
ใครเก็บฝาก หักดอกเอ่ยออกอดสู่
อ่อนเท้าเครือคราวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสม
ฝูงพมรวนเฝ้า เคล้าเรนูเหมือน
เหมือนเยออีภูทระเห เอ่ยอยู่เอ อง
อ่อนเท้าเครือ คราวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสม
คะ นงนางทางเสด็จ ลีลาแอบรม
แอบรมพฤกษา เอ่ยสูงระหง
ผู้อ่อนเท้าเครือ กล้าวงามเอ่ย
เพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสม
สุคนธรสหอมหวน ลำดวนดง
เหมือนจะส่งกลิ่นถวาย เอ่ยราชา
ผู้อ่อนเท้าเค อคราวงามเอ่ยเพื่อนแพงทองเพื่อพี่ปองสม
ครับท่านผู้ชมครับ นาฏศิลป์รำสวยๆชุดสวยๆจบลงไปแล้วนะครับถ้าท่านมีงานที่ใดก็ตามนะครับแต่ว่าไม่มีชุดก็ไปที่พัฒนศิลป์ได้นะครับเรามีบริการให้เช่านะครับหรือว่าต้องการเทปต้องการเครื่องดนตรีเรามีบริการหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะเบื่อหน้าผู้ดำเนินรายการคนนี้เต็มทนแล้วนะครับเพราะว่าอยู่มานานแล้ว ครึ่งหลังนี่ผมก็จะเปลี่ยนผู้ดำเนินรายการ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ได้จ้างใครมานะครับบังเอิญฮะ บังเอิญจริงๆว่า เป็นสามีของพี่สาวคนโตครับ นะฮะก็จะให้มาดำเนินรายการต่อไปนะครับเชิญพบกับดร.สุรพลจันทรปัตย์ครับ
ครับสวัสดีครับมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาพบกับทุกท่าน เราก็มีการแสดงไปมากมายแล้วนะครับก็หวังว่าท่านคงจะชอบ แล้วก็เราก็มีอย่างหลากหลายทั้งเพลงเถาเพลงสองชั้นซึ่งเป็นขับร้อง ทั้งเนื้อเต็ม และก็เนื้อคลอที่เราทำกันอยู่นะครับ สำหรับผมทราบว่ามีนิสิตนักศึกษาและนักเรียนมาด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจเป็นพื้นฐาน ที่จะทำให้เราฟังเพลงอย่างมีอรรถรสก็อยากจะ อธิบายนะครับผมขอ ขาตั้งไมค์สักตัวหนึ่งนะครับ เพลงเถาที่อาจารย์รณรงค์นาคสวัสดิ์ได้อธิบายไปนั้น ก็คือว่า เป็นเพลงที่มีการบรรเลงในอัตรา3ชั้น2ชั้นและชั้นเดียวต่อเนื่องกัน ถ้าบรรเลง ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ไม่เรียกเพลงเถานะครับเช่นบรรเลง3ชั้นก็ประกาศว่าเขมร อะไรนกเขาขแม3ชั้นอย่างนี้เป็นต้นในการที่จะเป็นเพลงเถาได้จะต้องมีการบรรเลงเพลงในอัตรา3ชั้น2ชั้นและชั้นเดียวติดต่อกัน แล้วเขาแต่งเพลงอย่างกันอย่างไรนะครับ เรามีหลักพื้นฐานในการแต่งเพลงเพลงเถานี่เพิ่งจะเกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับ เรามีการขยายขึ้นเป็นอัตรา3ชั้น โดยจริงๆอัตรา3ชั้นมีอยู่แล้วก่อนหน้านั้นแต่ว่าน้อยมากเป็นเพลงตระ แต่ว่าเพลงที่เป็นเพลงเถาที่บรรเลงกันอยู่ทุกวันนี้นั้นเกิดขึ้นในต้นรัตนโกสินทร์ มีหลักอะไรครับง่ายๆครับ ชั้นเดียวเป็นอัตราที่เร็วที่สุดและก็สั้นที่สุดถ้าว่ากันเพียง3ชั้น2ชั้นชั้นเดียว ยกตัวอย่างว่าจะแต่งลูกฆ้องนะครับซอนโดเรมีซอนมีเรโด แต่งเท่านี้แหละครับซอนโดเรมีซอนมีเรโด ถ้าเป็น2ชั้นจะยาวเป็น2เท่าของชั้นเดียว ถ้าชั้นเดียวมี2ห้อง2ชั้นก็จะเป็น4ห้อง ซอนโดเรมีซอนมีเรโดมีตรงนี้โดจะต้องไปอยู่ที่ห้องที่4ซอนโดเรมีซอนมีเรโด ซอนโดเรมีลาซอนมีเรโด เป็น2ชั้นแล้ว เอาใหม่นะครับชั้นเดียวซอนโดเรมีซอนมีเรโด2ชั้นซอนโดเรมีลาซอนมีเรโด นะฮะ มีเคยอยู่ห้องที่1ก็ไปอยู่ห้องที่2โดก็มาอยู่ห้องที่4พอเป็น3ชั้นก็จะยาวเป็น2เท่าของ2ชั้นเพราะฉะนั้นเมื่อชั้นเดียวมี2ห้อง2ชั้นมี4ห้อง3ชั้นก็จะต้องเป็น8ห้อง ชั้นเดียวซอนโดเรมีซอนมีเรโด2ชั้นซอนโดเรมีลาซอนมีเรโด3ชั้น ซอนมีเรโด เร มีซอนลาซอนมี เร โด ยาวเป็นเท่าตัวเลย นะครับ แต่มีหลักว่าคำร้อง ไม่ เพิ่มขึ้นต้องเท่าเดิมโดยทั่วไหล เช่นฉันรักเธอส่วนโดเรมีซอนมีเรโดฉันรักเธอ หมด พอสองชั้นซอนโดเรมีลาซอนมีเรโด ยังมีเนื้อฉันรักเธอทำยังไงก็ต้องมีการเอื้อนเข้าไป ฉันรัก เธอ พอสามชั้นเอาละสิสี่ไปเป็นแปดซอนมีเรโด เร มีซอนลาซอนมี เร โด อาจารย์พิกุลตีชิงให้ผมหน่อยนะ ต้องหายใจยาวๆแหละทีนี้ ฉันรัก เธอ เพราะฉะนั้น คนจะร้องสองชั้นชั้นเดียวก็ไม่ต้องการเวลามากแต่สามชั้นต้องฝึกหน่อยนะครับ นะต้องฝึกหน่อยนั่นก็เป็นการบรรเลงเพลงเถา ซึ่งเสียดายวันนี้เรามีเวลาจำกัดจึงไม่ได้ให้ร้องนะครับแต่ก็ตามเพื่อให้ท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นอีกผมก็จะสาธิต ว่าร้องเพลงเขาร้องเอื้อนเขาร้องกันอย่างไร นะก็จะมีเพลง เขมรโพธิสัตว์เอาสองชั้นก็แล้วกันให้กระชับขึ้นมานิดหนึ่งโอ้พ่อพลายสายสวาทของพิมพ์เอ๋ยไม่เคยเลยจะห่างเหเสน่หา นะครับผมจะขอให้อาจารย์ภานุพักษ์โมกขศักดิ์ออกมาร้องท่อนหนึ่งเพลงนี้มี3ท่อนแต่เพื่อให้ท่านเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นขอเชิญอาจารย์ครับท่อนหนึ่งครับร้องแบบเอื้อน
โอ้พ่อพลายสายสวัสด เอ ของพิมพ์เอ่ย พ่อไม่เคย ยจางเฮ เสน่หา
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ เห็นไหมฮะนี่เป็นการร้องแบบไทยแท้ๆเลยนะครับทีนี้เพลงที่ท่านได้ฟังมาตั้งแต่อาจารย์รณรงค์ได้เริ่มนำเสนอนั้น เป็นการบรรจุคำร้องลงไปแทนการเอื้อนจะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ความหมายและอารมณ์ของเพลงครับ เพลงนี้เหมือนกันจะขอให้ดร.อังสนานาคสวัสดิ์มาขับร้องเป็นบทเนื้อเต็มคือบรรจุคำร้องลงไปแทนการเอื้อนก็จะมีการเอื้อนน้อยลงนะครับศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครได้บรรจุคำร้องประพันธ์คำร้องขึ้นไว้ขอเชิญดร.อังสนาท่อนหนึ่งครับ
เสียงเจนสาดเสีย